สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับ Channel ดับเบิล T K Fit เป็น Channel เปิดใหม่ของเรานะครับ และคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของเราด้วย และเราก็เป็นมือใหม่ที่รักการเลี้ยงกุ้งมาก เราก็เลยมาทดลองเลี้ยงกุ้งให้ทุกคนดู และปัญหาส่วนใหญ่ที่ผมได้ยินมานะ เขาจะเลี้ยงกุ้ง ลงเดินไม่ค่อยรอดกัน ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร อืม ผมก็เลยปรึกษาฟาร์มกุ้งที่เขาแบบเพาะขายว่า เออเขามีเทคนิคการเลี้ยงยังไง พอพอไปดูจริงๆแล้ว เขาก็ไม่ได้มีเทคนิคหรือมีอะไรที่เลี้ยง เยอะแยะ ผมว่ามันก็เลี้ยง พื้นๆง่ายๆบ้านๆอืม ไม่ได้มีลงทุนสูงลงทุนอะไรอ่ะ แล้วผมก็เป็นมือใหม่ที่เพิ่งหัดไอ้นี่นะครับ หัดทำ channel YouTube หัดลองทำอยากทำเล่นๆทำอะไรอย่างเงี้ยเอออยากทำแบบว่าให้คนอื่นก็ลุ้นไปกับเราด้วยว่าเออนี่เราเลี้ยงกุ้งนะ แล้วมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เออรอดนะ จะรอดไหมไม่รอดไหมอ่าผมก็ได้คำปรึกษาจากผู้ใหญ่ที่เขาเลี้ยงจากฟาร์มอ่ะมาโดยตรงว่าแบบเอออย่างนี้อย่างนี้นะแล้วผมก็มาทดลองเลี้ยงแล้วเออเออมันดีว่ะ มันรอดทุกตัว แล้วผมก็เลี้ยงเลี้ยงง่ายๆเลี้ยงในหอ หอแคบๆเป็นหอห้องเช่าอย่างเงี้ยแบบ พื้นที่ก็น้อย ต้นทุนต่ำที่ผมเลี้ยงคือออกซิเจนผมร้อยกว่าบาทตามตลาดนัด หัวทรายสี่อัน เอาตัวปรับความแรงของออกไอความแรงของออกออกอีกนิดนึงอีกสี่ตัวอ่าแค่นี้ก็ไปได้แล้ว แล้วก็ วันนี้ ผมก็จะมาให้ดูว่าเออผมจะลงเลี้ยงอะไรมั่งแล้วเดี๋ยวผมจะอัพให้ดูทุกสัปดาห์ว่าอ่าสัปดาห์นี้กุ้งมันโตไปถึงไหนมันจะรอดไหมมันจะอยู่ครบไหมอ่ามันจะมีตัวไหนตายบ้างอ่าแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันมีตัวไหนมั่ง นี่ตัวแรกเลยครับ อ่า ตัวนี้ครับโกดแท้นะครับอืมเราเลี้ยงมาแล้ว ประมาณสองอาทิตย์ เลี้ยงจากโรงเดินเลยซื้อมาเลี้ยงจากโรงเดิน สองตัวครับนี่ก็ถือเริ่มซื้อมาสองตัวหัดลองเลี้ยงก่อน มันโตขึ้นเยอะเลยครับ อันนี้เป็นเพิ่งซื้อมาได้ตกไม่ถึงอาทิตย์ เป็นโกดแท้เหมือนกัน ซื้อมาสามตัวนะครับเห็นไหมครับชัดๆเลยยังตัวเล็กๆอยู่เลย แต่ตอนแรกเล็กกว่านี้เล็กเท่าขี้เล็บเลยครับ อ่าอันนี้เราเราเลี้ยงอยู่แล้วนะครับเราตักขึ้นมาให้เห็นว่าเราเลี้ยงเราซื้อมาเท่านี้จริงๆเราผมพูดจริงๆว่าซื้อมาเท่านี้แล้วก็เลี้ยงเท่านี้ผมก็หัดเลี้ยงมือใหม่เหมือนกันไม่ได้เลี้ยงเก่งไม่มีตัวใหญ่เลย หัดลองเลี้ยงจากโรงเดินเหมือนกันแต่ได้เทคนิค ที่เขามาอ่าไปดูตัวที่สามกัน อ่าเป็นไปดูชุดที่สามเราจะนับเป็นชุดนะครับอ๋อโทษทีที่พูดผิดครับ อ่าชุดที่สามสองตัว เป็นโกดแท้เหมือนกันแต่ตัวนี้ สีสวยนะครับ พ่อแม่พันธุ์จะสีสวยนิดนึงก็เลยซื้อมาแพงนิดนึง ถ้าเป็นชุดสองจะถูกๆเลยซื้อมาสามตัวครับอ่าอันนี้เป็นชุดที่ชุดที่สามนะครับมีแค่สองตัวอ่าเราไปดูชุดที่สี่กันอ่าชุดที่สี่นี่เป็นด่างวัวครับ ผมผมก็อยากลองเลี้ยงด่างวัวเห็นแล้วมันมีเสน่ห์ดี ผมก็เลยลองเลี้ยง อ่านี่เป็นชุดที่สี่นะครับ เป็นด่างวัวสองตัว ค่อนข้างโตขึ้นมานิดนึง ชุดที่สามกับชุดที่สี่นี่จะซื้อมาพร้อมกันนะครับ มันจะระยะเวลาประมาณอาทิตย์กว่าๆแต่ถ้าเป็นชุดที่สองสามตัว จะประมาณไม่ถึงอาทิตย์ยังตัวเล็กอยู่อ่าแล้วเดี๋ยวเราจะมาเอาลงมาให้ดูแล้วแปะ มาร์กไว้ว่าอันไหนชุดไหนแล้วเราจะมาดูกันอาทิตย์หน้าว่ามันโตหรือมันตายหรือมันไม่รอด อ่านี่ชุดที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะปล่อย ชุดที่หนึ่งอ่านี่เราจะปล่อยบ่อใหญ่เลยเพราะมันค่อนข้างตัวใหญ่แล้วนี่เราเลี้ยงง่ายๆนะครับเห็นไหมครับ มันจะมีสาหร่าย แล้วเราลงสาหร่ายลงออกเบาๆแค่นั้นเอง อ่าเราเลี้ยงอยู่แล้วในนี้แต่ก็จะปล่อยมันกลับลงไปแล้วจะมาดูอาทิตย์หน้า อ่า แล้วต่อไปชุดที่สองครับ ชุดที่สองจะมีสามตัว นี่เราจะปล่อยบ่อนี้ ลงไปดู อ่า สามตัวเราเลี้ยงง่ายๆมีแค่ ออกไม่แรงเท่าไหร่แล้วก็สาหร่ายพุงชะโดด้วย เพราะมันอยู่ได้นานครับ มันอยู่ได้นาน เราไม่มีอาหารหลักอะไรเพิ่มมีอีกอย่างหนึ่งก็คือหนอนแดงครับ อันนี้ชุดที่สาม เราจะใส่ใส่นี่เลยโถที่สามเราจะแปะ marker ไว้ อ่าอันนี้ชุดที่สี่ครับด่างวัว นี่เราจะไปฝั่งนี้เลี้ยงง่ายๆเห็นไหมพื้นที่เล็กๆอ่าลองดูพื้นที่รวม มันไม่เยอะเท่าไหร่ พื้นที่รวมนี่สั้นๆข้างๆตู้เสื้อผ้า นิดเดียว พื้นที่ไม่ถึงไม่ถึง ไม่ถึงเมตรด้วยครับผมว่ามัน มันเลี้ยงไม่ยากครับอืมแล้วเราค่อย จะไปเลี้ยงคอนโดเลี้ยงอะไรก็ได้แต่ตอนนี้มันเล็กอยู่ ที่ที่เขาปรึกษาเขาก็ไม่แนะนำให้เลี้ยง คอนโดนี่อันนี้ก็คืออีกอย่างหนึ่งที่ผมให้มันกินเห็นพี่เขาบอกนี่ หนอนแดงนี่แต่ผมซื้อมาเป็นแพ็คแบบนี้ เห็นไหมซื้อมาเป็นแพ็ค ต้องไปแช่ฟิตนะครับอ่า นี่เดี๋ยวผมก็จะให้ เนี่ยเวลาให้นะตัวเล็กๆแค่นิดเดียวเดียวผมให้แค่ ห้าตัว นิดเดียว ประมาณห้าตัวนี่ แค่นี้เห็นไหม ตามไซส์ครับนี่ อันนี้ก็แค่นี้ห้าตัว อาจจะอ่ะสามตัวผมอาจจะให้เพิ่มอีกหน่อย อ่ะเนี่ยแค่นิดเดียว อ่าสามตัวผมอาจจะให้เพิ่มอีกหน่อย เพราะมันสามตัวเดี๋ยวมันกินกันไม่อิ่ม แต่ถ้าตัวใหญ่ผมก็อาจจะให้เยอะหน่อย ประมาณนี้ครับ ตัวละ สองตัวก็สักสิบตัวอ่ะ ก็คือมันค่อนข้างที่จะลงทุนไม่สูง แพ็คหนึ่ง มีทั้งหมดห้าเจ็ด สามสิบสองครับสามสิบสองหลุม มันก็ราคาสามสิบห้าบาทใช้ได้ก็ ถ้าเลี้ยงประมาณนี้ได้ประมาณ สามสิบสองวันตกเดือนหนึ่งนะครับยังไงก็คุ้มผมว่าผมแนะนำครับ โอเคครับแล้ววันนี้เราก็จะมาจากกันไปก่อนนะครับอ่ายังไงก็ฝากกด subscribe ฝากกดติดตามแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าพุธหน้าเลยครับเราจะมาอัปเดตให้ดูว่ากุ้งเรารอดหรือไม่รอดและก็ โตไปถึงไหน สีเปลี่ยนเป็นยังไงบ้างเรามาเหมือนเรามาลุ้นด้วยกันไงผมอยากให้ทุกคนมาลุ้นกับผมว่าเออกุ้งมันสีจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างแล้วผมก็บอกไปแล้วว่าอันไหนโกดแท้อันไหนด่างวัวไม่รู้ว่ามันจะสีหลุดหรือมันจะตามพ่อหรือตามแม่หรือไม่อีกอย่างนึงคือโดนหลอกครับ เอาเอากุ้งอะไรมาให้ผมเลี้ยงก็ไม่รู้อ่าเราจะมาเช็คด้วยว่าเออสังคม ไงอะสมาคมกุ้งเราสมัยนี้ เป็นยังไงมั่งเออ มิจฉาชีพมันเยอะหรือเปล่าหรือว่าไม่มีผมก็ไม่ได้ซื้อมาจากเจ้าเดียวกันหมดหรอก ส่วนใหญ่ก็แยกๆซื้อ อ่าโอเคครับวันนี้ไงเราก็ลากันไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับรบกวนฝาก กดติดตามหรือ subscribe นิดนึงก็ยังดีครับ ขอบคุณมากครับ